เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจเอก สราวุธ นุชนารถ ผู้กำกับการพันตำรวจโท กรณ์พงษ์ สุขวิสิฏฐ์ รองผู้กำกับการสืบสวน พร้อมชุดสืบสวน สถานีตำรวจภูธร บางละมุง พร้อมนำหมายค้นศาลจังหวัดพัทยาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าบ้านเลขที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้าทับหกสิบหก และ สองร้อยเจ็ดสิบห้าทับหกสิบเจ็ด ซึ่งเปิดเป็นร้านรับกลึงเหล็ก ซอยนาเกลือ สิบสี่ ซอยโนรี หมู่ ห้า ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังสืบทราบว่าเป็นที่พักของบุคคลอันตราย ก่อเหตุใช้อาวุธปืนตบหน้าผู้หญิง และยิงปืนขึ้นฟ้า โดยกล้องวงจรปิด จับภาพพฤติกรรมผู้ก่อเหตุได้อย่างชัดเจน จากการตรวจค้น ตำรวจเจอยึดอาวุธปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติ สีดำขนาด เก้า มิลลิเมตร ยี่ห้อบาเรสต้า พี เอ็กซ์ โฟร์ จำนวนหนึ่งกระบอก และกระสุนปืนกว่า สี่สิบ นัด อยู่ในเก๊ะลิ้นชักโต๊ะทำงานภายในโรงกลึงดังกล่าว ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวเจ้าของปืน คือนายพัฒน์อายุ สี่สิบสาม ปี ชาวจังหวัดอุดรธานี เป็นช่างกลึงเหล็ก จากนั้นพาตัวไปทำการสอบสวนที่โรงพัก สถานีตำรวจภูธร บางละมุง นายพัฒนาหรือพัฒน์ ศรีมันตะให้การยอมรับว่าเป็นเจ้าของปืน และได้นำอาวุธปืนไปก่อเหตุทำร้าย โดยใช้ด้ามปืนตบฝ่ายคู่กรณี ซึ่งเป็นผู้หญิง และไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ภายในร้านอาหารแห่งหนึ่ง เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา โดยในคืนดังกล่าวตนพร้อมกับลูกได้ไปนั่ง กินข้าวร้านอาหารแห่งหนึ่ง ภายในซอยโพธิ์สารแปด ระหว่างที่นั่งกินปรากฏว่ามีผู้หญิงอายุประมาณ สามสิบ ปี ซึ่งไม่เคยรู้จักกันมาก่อน และท่าทีของเธอคล้ายกับคนเมา เดินเข้ามาด่าที่โต๊ะ ด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย จึงทำให้ตนเองกับหญิงดังกล่าวมีการโต้เถียงกัน ก่อนที่จะควบคุมอารมณ์ไม่ไหว คว้าอาวุธปืนที่ติดตัวมาด้วย ตบเข้าที่ใบหน้าของฝ่ายหญิงหนึ่งครั้ง และยิงขู่ขึ้นฟ้าหนึ่งนัด หลังก่อเหตุก็ต่างพากันแยกย้าย เบื้องต้นตำรวจมีแจ้งแจ้งข้อกล่าวหาเกี่ยวกับพรบอะอาวุธอาวุธปืน ส่วนกรณีใช้อาวุธปืนทำร้ายคู่กรณีซึ่งเป็นผู้หญิง ต้องให้พนักงานสอบสวนพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มในชั้นสอบสวนต่อไป ต่อมาทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังบริเวณร้านอาหารที่เกิดเหตุ ภายในซอยโพธิ์สารแปด ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยพนักงานของร้านให้ข้อมูลว่าในคืนเกิดเหตุ ผู้ก่อเหตุและผู้เสียหายเป็นผู้หญิง นั่งอยู่กันคนละโต๊ะ และไม่รู้จักกันมาก่อน ส่วนสาเหตุที่ทะเลาะกัน ไม่แน่ใจว่าเกิดจากสาเหตุอะไร คาดว่าน่าจะมาเรื่องของการพูดคุยส่งเสียงดัง จนให้ต่างฝ่ายต่างเขม่นกันในร้าน ก่อนจะเกิดเหตุทะเลาะวิวาทบานปลาย โดยฝ่ายชายได้ชักอาวุธปืนมาตบใส่หน้าผู้หญิงหนึ่งครั้ง และใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดเพื่อข่มขู่ พนักงานในร้านจึงเข้าไปห้ามก่อนที่จะให้ทั้งสองฝ่ายแยกย้ายกันออกออกจากร้านไป
มา
นี่ ๆ เขานั่งตรงนี้ใช่ไหม เขาจอดรถเดินผ่านเขาว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
น้องก็ น้องก็เอะใจแล้วว่าเขาด่าใคร อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ไม่ได้สนใจ เพราะว่าก็ไม่ได้รู้จักกัน เขาก็ไม่ได้สนใจ แล้วน้องก็นั่งกินกันตรงนี้ แล้วพักใหญ่อะประมาณเกือบชั่วโมง เขาก็ตะโกนมาอีกว่า อะไร อะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยถ ทีเนี้ยน้องก็เลยรู้แล้วว่าต้องพูดกับเขา เพราะหันหน้ามาทางนี้
อา
น้องก็เลยถามว่า "พี่ว่าหนูเหรอ?" อะไรอย่างเงี้ย "พี่ว่าหนูเหรอคะ?" อะไรอย่างเงี้ย มันก็บอกว่า "ทำไม?" ก็ แล้วทีนี้ปะทะกันเลยทำไม
เออ
ๆ แล้วน้องก็เดินขึ้นมา เดินขึ้นมาก็มา มาตบเลย
อ๋อ
ชักปืนออกมา
คือเขาอะ คือเขานั่งกินเสร็จ ใคร ใครเดินผ่านเขาก็มี จะมีปัญหาเนาะ
ใช่
คือละลานหมด
ประมาณนั้น
แต่เขามีอาการเมา
ก็เมา
มีการ ผู้ชายมีอาการเมา แต่ใคร เวลาใครเดินผ่าน ใครอะไรนะ ก็จะด่าว่า มีอะไร อย่างงี้ ใครมองหน้า
ใช่
คือจะหาเรื่อง ถูกไหมพี่ อ๋อ